ถ้าคุณนะครับขจัดความกลัว ตรงนี้ออกไปได้นะครับ ความสำเร็จเนี่ยมันจะเข้ามาหาเราได้เร็วขึ้นนะครับ รู้จัก ลุยกับมันรู้จัก ทำมันลุยไปนะครับ มีความกล้านะครับมีความกล้ามีความเชื่อนะครับว่าเราเนี่ยจะทำได้ ว่าเราอ่ะจะไปได้นะครับ ทุกความสำเร็จนะครับต้องมีความเชื่อในจิตใจก่อนนะครับว่าตัวเองอ่ะเก่งนะครับบอกกับตัวเองในกระจกนะครับว่ากูอ่ะเก่ง กูอ่ะแน่เดี๋ยวกูอ่ะจะทำให้ได้ พูด ไปในทางบวกนะครับ ห้ามดูถูกตัวเองนะครับมองกระจก ว่าเราอ่ะรอเราเก่ง เราไปได้ ชื่นชมตัวเองนะครับ อย่าทำให้เรา เสียกำลังใจตัวเองนะครับ ไม่มีใครที่จะ หยุดคุณได้นอกจากคุณเองนะครับ ทุกอย่างนะครับ ไม่มีคำว่าล้มเหลวนะครับมีแต่คำว่าล้มเลิกไปก่อน